เวฟสาริน บุ้งใบหยกประกาศข่าวดีกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองเตรียมขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้วค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเวฟสารินและบุ้งใบหยกได้ออกมาประกาศข่าวดีวันเกิดลูกชายน้องบุญว่าได้ตั้งท้องลูกคนที่สองแล้วโดยบุ้งใบหยกได้โพสต์ภาพลูกชายน้องบุญจุ๊บท้องพร้อมข้อความว่า Happy Birthday ครับพี่บุญครบรอบสี่ขวบของพี่บุญหนูทำให้ชีวิตแม่มีความหมายเปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็งเปลี่ยนจากเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวและได้ทำให้แม่รู้จักกับคำว่ารักอย่างถ่องแท้ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้แม่และหนูได้เกิดมาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ทำให้แม่มีความสุขในทุกๆวันสี่ปีที่ผ่านมาหนูสอนให้แม่ได้เข้าใจโลกเข้าใจความรักเข้าใจคำว่าให้และเสียสละวันเกิดในปีนี้แม่ขอให้หนูโตอย่างสมวัยใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากเป็นเป็นคนดีในแบบฉบับของหนูแม่จะเป็นกำแพงให้หนูพักพิงเป็นอ้อมกอดให้หนูซบเป็นแขนให้หนูจับเป็นเข็มทิศนำทางตอนหนูหลงเป็นเพื่อนเมื่อหนูเหงาเป็นแม่เมื่อหนูท้อเป็นของเล่นให้หนูได้เรียนรู้เป็นมือที่คอยผลักดันสุขสันต์วันเกิดครับลูกบุญหนูเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ และดีที่สุดในชีวิตแม่ ปีนี้พิเศษหน่อยเด็กน้อยของแม่จะได้เป็นพี่ชายแล้วครับแม่รักหนูที่สุดเลยท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการและแฟนคลับที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามค่ะ